วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็แจก wallet ฟรีประจำวันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้เอาใจช่วย ใครได้บ่แล้วก็ดีใจด้วย ก็แจกปกติเหมือนเดิมนะ แจกทุกวันจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคนดู แจกเอ่อกับเงินตัวเองบ้าง แจกโค้ดอั่งเปาบ้าง ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ ส่วนการแจก วันธรรมดาปกติก็แจกเรทนี้ แต่ถ้าเป็นสิ้นเดือนก็แจกเยอะหน่อย ใครที่แบบอุ้ยวันปกติไม่เคยได้เลยก็ มารอรับอีกทีช่วงสิ้นเดือนแล้วกันนะคะ มาลุ้นมาร่วมสนุกกันช่วงสิ้นเดือน แต่ถ้าใครที่ เอ่อดูคลิปประจำดูคลิปบ่อยแล้วก็อยากให้ได้กันจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแจกแบบนี้หรือว่าการแจกแบบโค้ดอั่งเปา ยังไงก็ขอให้ได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ การแจกของเรานะคะ วันนี้การแจกก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นิดนึงนะคะ ฝากกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ